วันนี้ก็เป็นงานวันเกิดน้องโฟกัสเนาะวันที่ ยี่สิบสองอ่าสิงหาคมเนาะอ่าก็เป็นงานวันเกิดของน้องโฟกัสวันนี้อ่า คุณแม่เพชรสมรชัยพรจากอเมริกาก็มอบของขวัญงานวันเกิดให้หลานเนาะอ่าหลานน้องโฟกัสนะครับเพื่อไป ซื้อเค้กอ่ามาเป่างานวันเกิดจำนวนเงินสองร้อยบาทอ่ะขอบคุณ คุณ คุณยายเนาะอ่ะคุณยายอ่ะเอาเอาขอบคุณคุณยาย อ่าเรียกว่าเป็นคุณยายน้องโฟกัสต้องเรียกว่าคุณยายเพชรสมรชัยพรอ่ะพูด
ค่ะ ยายเพชรสมร
อืมที่มอบเงินสองร้อยให้น้องโฟกัสไปซื้อเค้กค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พูดค่ะแล้ว
ขอบคุณค่ะ ยายเพชรสมรที่ที่ให้เงินหนูสองร้อยไปไปซื้อเค้กนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าอ่ะอันนี้วันนี้ก็หลานเนาะหลานน้อยๆน้องโฟกัสก็จะได้นำเงินสองร้อยที่คุณแม่เพชรสมรมอบให้ไปซื้อเค้กมาเป่างานวันเกิดนะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากอเมริกาวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาเป็นงานวันเกิดน้องโฟกัสจากคุณแม่เพชรสมรชัยพรจากอเมริกาอ่ะ อ่ะมอบเงินสองร้อยบาทขอบคุณค่ะอ่ะไปโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วไปแล้วได้แล้วไปแล้วครับแม่
นะครับเนาะอ่าก็มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่สมีน้อยนะครับเนาะอ่าหลังจากที่คุณแม่สมีน้อยมาหาช่องเสี่ยบอยหมูสดหรือว่ามางานลุงพลด้วยนะครับเนาะก่อนที่คุณแม่จะกลับนะครับเนาะคุณแม่ก็มีอะไรอย่างหนึ่งฝากให้ผมเอาไปไว้ให้อ่าอยู่ที่นาลุงพลเอาให้ป้าแตนนะครับเนาะอ่า
ละลายไว้เนี่ย
มันคืออะไรเดี๋ยวเอฟ
อืม
ซี โปรดติดตามรับชมคลิปเสี่ยบอยหมูสดว่า
วันนี้วันอะไรโฟกัส
วันเกิดโฟกัส
เสี่ยบอยหมูสดจะเอาอะไรไปให้
วันเกิดใครพูดดัง
วันเกิดโฟกัส
ท่านนะครับเนาะ
ๆโอ้ใครใครซื้อเค้กให้วันนี้นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ็ดอีหยังอยู่มื้อนี้นะ
อ่ะทำไง
อย่างที่เราตื่นสายเนี่ยพอพูดบ่ให้ตื่นบอกหรือจังไหน
เอามาร้องเร็ว
ลอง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 
ฮะ
เอาเลยเลย Happy birthday to you
โอ้
ดังๆเด้อ
Happy birthday to you
กินเลยบอก เฮ็ดกับใกล้หัวบ่ใกล้ก็หัวหัว
Happy birthday โฟกัสก็ร้องด้วย
ตบมือด้วย
ใส่แกงเฮ็ดบอกโอ้บ่เป็นหยัง
Happy birthday to
กินแกงเฮ็ดเนาะ
ดังๆยังไม่ถึงยังไม่ถึงยัง
you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ไม่เป่า คนก็มาร้องใกล้ๆน้อง อ่า
โอ้ย
<laughs> ตบมือตบมือตบมือ
โฟกัสกี่ขวบแล้วโฟกัสกี่ขวบแล้ว
โฟกัสกี่ขวบแล้ว
ห้าขวบแล
ห้าขวบโอ้
ว
้
ขอบคุณค่ะป้าเพชรสมรที่ให้ตังค์น้องโฟกัสวันเกิดห้าร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ